สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อมในวิชาภาษาไทยชั้นป.1 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำแม่กนค่ะ จุดประสงค์การเรียนเรื่องคำแม่กน ข้อ 1 นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำแม่กนได้ถูกต้อง ข้อ 2 นักเรียนสามารถคัดลายมือได้ถูกต้องสวยงาม อักษรสูงจะผันได้ 3 เสียงนะคะ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ มาฝึกผันกันเลยค่ะ คำนี้ ฐาน ถ่าน ท่าน หุน หุ่น หุ้น แผน แผ่น แพ่น เขือน เขื่อน เคลื่อน ฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ผ่าน ถ่าน ห่าน แผ่น เขื่อน เถื่อน ถ่านไฟ ถออานอฐานไม้เอกถ่าน ฟอไอไฟ ถ่านไฟ ผ่านไป ผออานอผานไม้เอกผ่าน ปอไอไป ผ่านไป มีห่าน มออีมี หออานอหานไม้เอกห่าน มีห่าน ถิ่นนี้ ถออินอถินไม้เอกถิ่น นออีนีไม้โทนี้ ถิ่นนี้ ข้างขึ้น ขออางอขางไม้โทข้าง ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ข้างขึ้น เผาถ่าน ผอเอาเผา ถออานอฐานไม้เอกถ่าน เผาถ่าน น้ำขุ่น นออำนำไม้โทน้ำ ขออุนอขุนไม้เอกขุ่น น้ำขุ่น หุ่นฟาง หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่น ฟออางอฟาง หุ่นฟาง แผ่นไม้ ผอแอนอแผนไม้เอกแผ่น มอไอไมไม้โทไม้ แผ่นไม้ ก้อนหิน กอนอกอนไม้โทก้อน หออินอหิน ก้อนหิน บัวเผื่อน บออัวบัว ผอเอือนอเผือนไม้เอกเผื่อน บัวเผื่อน เขื่อนดิน ขอเอือนอเขือนไม้เอกเขื่อน ดออินอดิน เขื่อนดิน ฝึกอ่านสะกดคำจบไปแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ